Tesla ตั้งเป้าว่าจะเปิดตัวรถ Roadster ใหม่ในวันที่ 1 เมษายน 2026 ซึ่งเป็นวัน April Fools' Day การเปิดตัวนี้เป็นเรื่องที่ผู้คนต้องการรอคอยมาตั้งแต่ปี 2020 เมื่อ Elon Musk อธิบายว่า Roadster จะเป็นรถที่มีความสามารถเหล่านี้นับเป็นเวลาที่ยาวนานและความตื่นเต้นในการเปิดตัวนี้ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและสนใจสำหรับผู้คนทั่วโลก ทั้งนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ห้องงดหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla ทั้งหมดนี้เป็นการเปิดตัวที่มีความหวังว่าจะเป็นการเปิดตัวที่สำคัญและสุดยอดของ Tesla